คลิปนี้ฝากถึงพี่น้องชาวนาทุกคนนะคะ อย่าหลงกลรัฐบาลชุดนี้ทำไมรัฐบาลชุดนี้ไม่แก้ราคาข้าวตกต่ำให้ เขาต้องการ กดดันบีบไปในตัว เพื่อให้พี่น้องชาวนาในที่สุดทนไม่ได้ ก็ต้องขายที่ดินให้กับเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวเขาต้องการทำนาเอง แล้วก็เอาพี่น้องชาวนามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเป็นคนงานนะคะ เขาจะจ้างพี่น้องชาวนาทำให้เขาต่อเหมือนฟาร์มหมูล่ะค่ะ ฟาร์มหมูเมื่อก่อนนะเป็นของคนพี่น้องจังหวัดนครปฐมเป็นอาชีพของเขาเลย พอ CP เข้ามา เริ่มต้นจาก CP ปั่นราคาลูกหมูนะคะ เอาไปเอามาพี่น้องที่เลี้ยงหมูด้วยตัวเขาเองอะขาดทุน สุดท้ายก็เลิกเลี้ยงแล้วก็ขายฟาร์มให้กับ CP แล้วก็มาเป็นรับจ้างเลี้ยงหมูให้กับ CP นะคะ ทุกวันนี้ CP เจ้าสัวคนรวยกำลังเล่นเกมนี้กับพี่น้องชาวนาอยู่เขาต้องการซื้อที่ดินทั้งหมด ปลูกเมล็ดข้าวแล้วปลูกข้าวขายแล้วก็เอาชาวบ้านมาเป็นลูกจ้าง แล้วก็ขายข้าวให้ชาวบ้านกินอีกต่อหนึ่งอย่านะคะ ต่อให้ข้าวไม่มีราคา ปลูกแค่กินพอแล้วก็เอาข้าวไปแลกปลาเราควรพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงก็อยู่ได้ ขอให้อยู่แบบที่เราพอใจอยู่ไม่ต้องไปหวังร่ำรวยหรอกถ้าเราอยู่แบบ มันไม่ได้ลำบากอะไรมากมายหรอกขอให้เรามีข้าวกิน ปลูกข้าวกินเลี้ยงปลาเองเลี้ยงไก่เอง อย่าไป พึ่งพิงรัฐบาลไม่ต้อง ปลูกข้าวขายลองดูซิพวกที่ไม่มีที่ดินทำนา มันจะมีข้าวกินไหม อย่าหลงกล รัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้กำลังบีบให้พี่น้องชาวนาขายที่ดิน ให้กับเจ้าสัว เจ้าสัวจะเป็นคนทำนาเองปลูกพันธุ์เมล็ดข้าวเองปลูกข้าวขายแล้วก็เอาพี่น้องชาวนามาเป็นลูกจ้าง เหมือนพี่น้องนครปฐมเมื่อก่อนนครปฐมมีอาชีพเลี้ยงหมูขายนะคะ หมูมาจากนครปฐมปัจจุบันนี้ CP ครอบงำทั้งหมด เป็นเจ้าของกิจการทั้งหมด ดังนั้นพี่น้องชาวนาต้องมีสติ ไม่ต้องพึ่งพิงตลาดโลก ไม่ต้องขายข้าวให้กับใครก็ได้ทำไว้กินเลยค่ะ เอาข้าวแลกปลาปลาแลกข้าวคุยกันแต่พี่น้องชาวต่างจังหวัดพี่มีอาชีพเกษตรกรเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร แบ่งที่นาตัวเองขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด นะคะ เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่ ไม่ต้องขายข้าวให้คนที่ไม่มี นาทำชาวนาต้องเป็นใหญ่ในโลกอนาคตต้องคิดให้ได้ตรงนี้ อย่าหลงกลรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้เอื้อคนรวยเขาต้องการบีบให้พี่น้องชาวนาลำบากสุดท้ายต้องขายที่ดินให้กับเจ้าสัว ตั้งสติให้ดีนะคะ เขาวางแผนไว้ลึกมาก